เคียงบ่าเคียงไหลสังคมไทย ยั่งยืน
คือว่าวันนั้นวันที่เกิดขึ้นสึนามินะครับ จิตใจนี่จะหดหู่ก็ไม่ไม่เคยได้พบได้เห็นในชีวิตนะฮะที่ว่าหมดสิ้นไปแล้ว เรือก็ไม่มีกระชังก็ไม่มี ก็คิดว่าหมดสิ้นแล้ว
วันที่ชาวบ้านทุ่งนางดำ อำเภอคุระบุรี จังหวัดพังงา มองหาหนทางรอดและความหวัง ทุกคนรู้ว่าจะอยู่รอดได้อย่างยาวนาน พวกเขาต้องมีอาชีพ และพวกเขาก็ได้กอบกู้ชีวิตใหม่ จากกองทุนฟื้นฟูอาชีพ ที่มูลนิธิรักไทยให้เงินทุนแก่หมู่บ้าน เริ่มต้นจากความต้องการที่แท้จริงของชาวบ้าน พวกเขานำเงินทุนที่ได้รับมาบริหารจัดการด้วยตนเอง ว่าใครต้องการเงินเพื่อซ่อมเรือ ซ่อมอวน หรือเครื่องมือจับปลาอื่นๆ มากน้อยตามความจำเป็นของแต่ละคน ชาวบ้านทำงานร่วมกันอย่างแข็งขัน และช่วยเหลือเกื้อกูลกัน เงินทุนที่ได้มาแบ่งปันไปฟื้นฟูอาชีพของแต่ละคนอย่างเหมาะสม
มีมูลนิธิรักไทยครับที่เข้ามาช่วยเหลือ ได้ยื่นมือเข้ามาช่วยนะครับ ทางด้านกระชัง ทางด้านพันปลา ทางด้านเรือ คอยดูแลความเป็นอยู่ของชาวบ้านว่าจะดีขึ้นไหม ตอนนี้ชีวิตก็ดีขึ้น อนาคตก็จะไปถึงลูกถึงหลานได้
จากวันที่สิ้นหวังเมื่อมีโอกาสอีกครั้ง ชาวบ้านทุ่งนางดำเลือกที่จะเดินไปด้วยกัน จนวันนี้สามารถสร้างชีวิตที่ยั่งยืนให้แก่ชุมชน ให้โอกาสเพื่อชีวิตที่ดีกว่า